จะสอน intro เพลงม.21นะครับ intro แล้วก็ลูกเก็บของม.21นะครับ ส่วนท่อนกลางเดี๋ยวผม แยกเอาไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวคลิปมันจะยาวนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท่อนกลางอีกรอบหนึ่งนะครับกับท่อนจบนะครับเพื่อนๆติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนแล้วก็ผมจะมาสอนเรื่องของการแกะเพลง นะครับ ดูจากในสเกลหนังสือในสเกลเล่มนี้นะครับผมจะเอาหนังสือเล่มนี้เป็นข้อมูลในการสอนก็แล้วกันนะครับจะได้สอนง่ายๆนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับเรามาดู ในหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ ให้เราเปิดมาที่หน้าตารางคีย์ก่อนเลยนะครับ นี่นะหน้าตารางคีย์นะครับ เรามาดูว่าคีย์ D minor เนี่ยมันมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราจะต้องจำเรื่องของคีย์คือหมายถึงกลุ่มคอร์ดนะครับเพื่อ เราจะได้จำคอร์ดคือถ้าเราจำคอร์ดคือคอร์ดมันมีเยอะนะครับถ้าเราไม่โฟกัส ให้มันเหลือแค่คีย์หนึ่ง คือคีย์ D minor หรือคีย์ทุกคีย์มันจะมีอยู่ประมาณ6 ถึง 7คอร์ดนะครับคือถ้าไม่รวมคอร์ด diminished ก็จะเหลืออยู่ประมาณ6คอร์ดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในตารางคอร์ดตรงเนี้ยนะครับด้านซ้ายสุดตรงเนี้ยมันจะเป็น คีย์นะครับคีย์ C คีย์ G คีย์ D คีย์ A คีย์ E ตรงนี้เป็น major หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูคีย์ D minor ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปุ๊บเราจะไปดูที่ตารางไปดูที่สารบัญนะครับ เราก็ดูที่สารบัญว่า คีย์ D minor มันเป็นคีย์เดียวกับคีย์อะไรนะครับ มาดูบรรทัดที่4นะครับคีย์ F นะครับทับ D minor นะครับ อยู่หน้าที่4นะครับเพราะฉะนั้น คีย์ F กับคีย์ D minor จะเป็นคีย์เดียวกันในทางโซโล่นะครับเพราะฉะนั้นคอร์ดก็จะ เหมือนกันด้วยนะครับคอร์ดมันจะมีผิดเพี้ยนไปนิดๆหน่อยๆครับอย่างเช่น A minor มันก็จะเป็น A major อะไรเงี้ยนะครับเป็น D minor นะถ้าคีย์ F นี่ก็จะตรง เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะคีย์ F คีย์ F นะครับ คีย์ F จะมีคอร์ดอะไรบ้างมีคอร์ด G minor A minor B flat C D minor นะครับ เนี่ยทั้งคีย์ F กับคีย์ D minor ก็เป็นคีย์เดียวกันเพราะนั้นคีย์ D minor ก็จะมีคอร์ด G minor A minor B flat C D minor นะครับตรงกับเพลงที่เราเล่นก็คือจะมีคอร์ดตามนี้นะครับจะเปลี่ยนจาก A minor เป็น A major เท่านั้นนะครับ ถ้าในคีย์ของคีย์ D minor นะแต่ถ้าเป็นคีย์ F มันก็จะตรงตามนี้เลยนะครับมี G minor มี A minor B flat มี C มี D minor ตรงเลยนะครับ ถ้าเป็น D minor ก็จะเปลี่ยนจาก A minor ตรงนี้จะเป็น A major นะครับดูรูปสเกลของมันก็คือหน้าที่4นะครับ หน้าที่4นะครับมันจะเขียนเอาไว้ว่า F ทับ D minor นะครับจะให้เรารู้แล้วว่า คีย์อะไรกับคีย์อะไรเป็นคีย์เดียวกันนะครับ เรามาดูสเกลที่น้องเปิดตามเลยนะครับ ที่มีหนังสือนะครับ ทีนี้มาดูคอร์ดมาดูคีย์ E minor คีย์ F ในฟอร์มที่3นะครับฟอร์มที่3เนี่ยฟอร์มที่3ครับ แต่ผมเล่นตรงนี้นะครับ คืออย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ในฟอร์มของ D minor ฟอร์มที่3ทั้งหมดเลยผมจะได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่สำเนียงมันไม่ได้ ผมก็เลยต้องการสำเนียง เราต้องย้ายมา ก็คีย์ D minor เหมือนกันนะครับ ผมจะเรียกช้าให้ดูแล้วกันนะครับ เริ่มจากสาย2ช่องที่1กับ3นะครับสาย2ก็คือเป็น hammer on ครับ แล้วก็ลง A คือตรงนี้เป็นลูกของเบส คือถ้าเล่นเป็นวงเราไม่ต้องเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเล่นก็ได้นะครับมันก็ตรงกับเป็นตรงนี้เป็น ผมเวลาผมแกะเพลงผมจะใช้หูฟังมันจะได้ลูกละเอียดของเบสมั่งของคีย์บอร์ดผมก็จะ เอามาใส่ให้มันเป็นสีสันนะครับ ตรงนี้เป็นลูกของเบส ครับ D C B flat แล้วก็ A คือสาย5เส้นเปล่านะครับ หรือ A ตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกัน D C B flat A G F แล้วก็มา D แล้วก็ จบด้วย A ตรงนี้จบ A นะครับ นี่คือ A นะ มาไล่ตามช้าๆแล้วกันนะครับ แล้วก็มันจะมีลูกเก็บ ครับลูกเก็บตรงนี้ บางเวอร์ชันมันก็ไม่มีนะครับแต่ผมเล่นเวอร์ชันนี้มันมีก็เลยเอาเข้ามาด้วยนะครับ ครับเล่นเป็นคู่นะครับผมจะการเรียงมือจะเป็นเรียงเหมือนกันหมดเลยนะครับ <coughs> เริ่มจากสาย3เส้นที่2กับสาย2เส้นที่3ให้เรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่สาย เดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับเรียงให้เรียงนิ้วเหมือนกันนะครับ เราเริ่มจากเรามามองที่โฟกัสที่สาย2ก็แล้วกันนะครับตอนนี้อยู่ช่องที่3นะครับสาย2ช่องที่3มันคู่กับสาย3ช่องที่2มันคู่อย่างนี้ตลอดนะครับคู่ตลอด ผมจะบอกเฉพาะสาย2ให้มันมาคู่กันนะครับ สาย2ช่องที่3แล้วก็มา5 6 8 10 11เข้าใจไหม นะครับ ขอดูแล้วกันนะครับไม่ทันก็กอดู ครับตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ สาย1กับสาย2เล่นพร้อมกันนะครับช่องที่8 8กับ10ครับ8 10 8แล้วก็ สาย1ช่องที่5กับสาย2ช่องที่6เล่นคู่กันนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นสาย3ช่องที่7กับสาย2ช่องที่8แล้วก็มาที่สาย3ช่องที่9กับสาย2ช่องที่10นะครับ อันนี้นะครับ เราไปฝึกดูแล้วกันนะครับ